It's only just begun. Money digital and Joseph Cotton. Alright then, it's only just begun.
คำเตือน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ถ้าจะชมให้เรียกพ่อแม่มาดูด้วย คลิปวิดีโอมีคำหยาบคาย ห้ามลอกเลียนแบบ การดื่มสุราทำให้เมา อิอิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ โอ้โห นี่ครับ มาครับ ลงเรือที่สะพานอ่าวอุดม
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกับไตไตหม่ำ
เห็นมั้งเห็นมั้ง
ไตหม่ำไตหม่ำนะครับ เป็น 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 first trip กับไตหม่ำนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครับ เราจะไปกันหกคนครับ นี่เรือลำนี้ มีโปรตีนะครับนำทีมนะครับ เบียร์หนึ่งถาดนะครับ ตกปลาก็กินเบียร์
ไม่เมาไม่เมา
ถามแค่นี้แหละ ลงเรือครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาแวะทุ่นเหลืองนี้ก่อนนะครับ ที่เราเคยมาตกปลาด้วยเรือคายักนะครับ ที่เรามากันเองนะครับ ออกมาจาก สะพานอ่าวอุดมนิดเดียวเองนะ แต่ตอนที่เรามาเรามาจากมาจากบางพระครับ ใช้เวลามาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ที่เราขับเรือคายักมา นี่นะทุ่นเหลือง แค่นี้เองนะครับ วิ่งมาประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะ โอเค ทุ่นเหลืองยามเช้า ใช้ตะหมื่นนะครับ ใช้ตะหมื่น เหยื่อขาดเหยื่อหลุด
แล้วหมึกแล้วหมึกไม่เข้านะของช่างอะเห็นป่ะเขาลงกันอะ
หมึกใหญ่หมึกใหญ่นี่เรามาตกหมึกเหรอเนี่ย
พี่อยากให้ผม
ให้มาตกนี่เรามาตกหมึกกันเหรอครับ
ตกหมึกครับ
ตกหมึกโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
หมึกมีหมึกมีหาง
แต่มันน่าตก
โอ้สวยเปล่า เฮ้ยน้ำขึ้นเต็มเลยนะสวยนะ ตอนนี้น้ำขึ้นเต็มเลยนะครับ
เนี่ยเราขยักมานะครับ
โอ้โหสวยนะ
วันนั้นเจ็ตสกีมาติดกับดอนแม่ง เจ็ตสกีตกปลา
โอ้โหน่าโดนนะครับ น้ำขึ้นเต็มนะปกติเราเคยมาเราจะเห็นในตรงพื้นๆมันตอนนี้น้ำมันขึ้นเนี่ยตอนนี้น้ำขึ้นเต็มมากเลย เนี่ยถึงขอบหินข้างบนเลยนะ
มีหลายเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับหมายนี้
หมึกก็มี
ท้ายตาหมื่น หมื่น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  แปดโมงครึ่งแล้วครับก็ยังย้ายไปเรื่อยนะครับ เมื่อกี้นายเหี่ยวโดนไปสาบตัว ขึ้นจะขึ้นเรืออยู่แล้วขาด เรายังไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะไปหมายต่อไปครับ มาดูอ่ะมาแล้วครับย้ายหมายนะครับบงกชสตาร์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเรือใหญ่ จอดอยู่ตรงนี้มาหลายปีนะครับไม่ขยับเลยก็จะมีลูกพวกปลาสีขนตอมอยู่ข้างล่างนะครับ
เครื่องมันเสีย
ตอนนี้
ใบจักรผุมันก็เลยไม่ขยับ
อะไรนะ
ใบจักรมันผุ
อ๋อนี่ความจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
จริง
อ๋อใบจักผุนะครับ
ว่านสมอก็เสีย
ว่านสมอก็เสีย
ดึงดึงสมอขึ้นไม่ได้
ดึงไม่ได้อยู่ตรงนี้มาสี่ปีห้าปีแล้วนะครับดูดูความใหญ่มันดูความใหญ่ เอ้เทียบกับเบ็ดโอ้โหใหญ่ไปไหนเนี่ย ของจริงใหญ่มากนะ ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่ง <laughs> ยังไม่โดนปลาเลยนะครับ
กันจะลง
นี่ครับบงกชนะฮะเดี๋ยวดูนะครับหมายนี้ มีไงบ้าง นี่เอ่อปลากินยังไงครับ
ผมปล่อยสายลอยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกให้ดูหน่อยครับกลางหลังอ่ะ อ๋อปล่อยสายลอยให้ปลาว่ายไปเรื่อยๆนะ โอ้โห สุดยอดครับ
ไม่ใช่กลัวกลัวจะไปพันสายสีปล่อยอย่างนี้เนี่ย มองมีปัญหานี่ครับ
โอ้ กี้โดนเอ็นซีไปตัว ขาด ขึ้นนี่เลยขึ้นหน้าเลย นี่ขึ้นมาเห็นแล้วเห็นตัวแล้วพี่ มานสิบกว่าโลอ่ะ ไง
ปลาใหญ่
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพอปลาหลุดปุ๊บใหญ่เลย
แล้วตรงนี้ก็มี ผ่านเป็นเพื่อนแล้วพี่บอย
โอ้โหเงาวับขนาดนั้นจะเป็นอะไรอ๋อปลาทูเหรอปลาทูกัดขาดเลยเหรออ๋อที่คนอ่ะ
เฮ้ยกัดอีกแล้วอ่ะ เป็น
สีฟ้าด้วยนะขอสีฟ้าด้วยนะ
ถ่ายอยู่ครับอยู่ที่หน้าอกครับ
เรียบร้อยแค่กัน กำลังเน้นอยู่
ดีเลยวะ
ไข่แดงไข่แดง สีขนใหญ่
ว้ายปลาฟาวอ่ะ
เออว่าไม่งอกงอกแงกเลยวะแม่งติดหลัง
ปลาอะไรเหรอ
สีขน เริ่มเลย ติดข้างโอ้โหวิ่งจังเลยมึง
ระวังสีระวังโดน
ตัดช้อนหัวช้อนหัวเออ อุ้ย สีขนนะครับติดข้างนะครับนี่ฮะ โอ้โห นึกว่าใครนะครับ วิ่งกันซะ โดนแล้วนึกว่าโดนของใหญ่แล้ว นี่ครับสีขนเกาะครับ เป็นไงติดข้างครับแน่นมาก
ใส่ห้องเหยียบเป็นไหม
เอาไปลอยสายใช่ไหม
ไม่เก็บไว้ถ้าไม่ได้ทำก็ใส่ไว้เพราะตอนเย็นก็มันจะได้สดกว่าเดิม
เอาพี่
เมื่อย เมื่อย
ยังยังคุยกันอีกนาน ประมาณห้าสิบเมตรอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวห้าสิบเมตรสุดท้ายผมนับสีอยู่ หูแพรผมว่าหูแพร หน้าดินบ้างพี่บอย
อันเด่นอันเด่น
หน้าดินหูแพรไอ้มอมนะครับ แล้วโล่งๆเลยสบายเลยอ่ะวิ่งออกข้างนอกไงก็ได้ตัว วิ่งออกครับวิ่งออก
หนังชีวิต
เนี่ยตอนนี้มีเชื้ออยู่ข้างล่างเนี่ยตรงใช่ปะ เนี่ยรีบหย่อนเลยสีรีบหย่อนเลยข้างหน้า บานเลยเนี่ย แขนเราไม่ไหวแล้วล้า
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
ต้องให้
สายแดงครับเกี่ยวหลังครับ เฮ้ยออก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  ลอยแล้วลอยแล้ว ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว
มันยอมแล้ว
เห็นเรือไงตกใจ ขึ้นมาคุยกันก่อนลูก ไปไหนลูก
อ๋อ อ๋อโคนคันโคนคัน ยังไงก็เป็นของเราพี่บอย ตัวนี้
คุยกันนานหน่อยนะครับ โอ้โหดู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 น้อง น้องน้องอุ้ยหลุดหลุดหลุดโอ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ยังยังยัง <laughs>
สวนสวน ชัวร์หูแพร
หูแพรหูแพร นี่แหละปลาเกมนะครับ
ปลาอุ้ยปลาอุ้ย
ต่อไปพี่บอยไม่ออกมาแล้วคันนี้แหละเสียมากะ
ซื้อมาใหม่ไหมนะไม่จะขาวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่จะขาวก็ดีเหยื่อไม่จะขาวนะครับ คันไดว่านะครับ
เสียสีชมพู
เอ้ยไม่ใช่คันไดว่าคันยามากะนะครับเหยื่อสีชมพูครับสิบห้ากรัมไม่จะขาวครับ
ลอกอะไรฮะลอกอะไรฮะ
ลูเวียสครับลูเวียสลูเวียสปีหนึ่งห้านะครับ สายพี อี ศูนย์หกนะครับ
ร้อยเมตร
ตอนนี้ขยับแล้วตอนแรก
มีอยู่ร้อยตอนนี้น่าจะเหลือประมาณร้อยหนึ่ง
ตอนแรกตอนแรก
ขาดไปเยอะ
ตอนแรกศูนย์สี่ขยับศูนย์หกแล้ว
ศูนย์สี่ครับเฮ้ยศูนย์หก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 
อ๋อ
เพราะตอนแรกตอนแรกศูนย์แปด
อ๋อ มาให้มันวนขึ้นมามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหรือว่าศูนย์แปดวะอ้าว โอเคมาละวนมาละไอเปียก่อนลอยครับ
เห็นตัวยัง
ยังยังยังครับยังยังคุยยังคุยกันอยู่คุยไม่รู้เรื่อง
บอก
เรียนออนไลน์อยู่ครับตอนนี้
บอยมันนี้ปลาว่ายเดี๋ยว
ไปละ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 
นี่ตัวยี่สิบโลมั้ง
อย่างนี้แหละพี่มัน มันดื้ออ่ะ บอกให้เข้าเรียนไม่เข้าเรียนอ่ะเด็กเนี่ย ออนไลน์ลูกเรียนออนไลน์ ยังยังยังไม่ขึ้น
โอ้โหดูคันดิงอถึงโคนแล้วเนี่ย <laughs> ถึงโคนคันแล้วเนี่ย
หน้าเรือวงกตนะ ใสๆยังใสๆยัง โอ้ยโอ้ยสวนสวนสวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอุ้ยด้วย ปลาอุ้ยครับปลาอุ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเงาแล้วเห็นเงาแล้ว
ตัวสีเขียว
พี่สีขนป่ะ โฉมเหรอ มอมมอมมอม
ตัวใหญ่ใหญ่
อ่ะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนะเกี่ยวเลย
ไอโฉม
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
โฉมเลยโฉมงาม
แป๊บนึงนะมอง
เกี่ยวหลังเกี่ยวหลัง โอเค มาแล้วนะครับ
ว้าว
นี่นะครับโฉมเอ้ยโฉมงามนะครับอารามแท้นะครับ นี่ครับเหยื่อครับเห็นไหม
โอ้ยเกี่ยวท้อง
เฮ้ยตัวผู้มีจูด้วย
โอ้โหปลาตัวผู้นะครับ โฉมงามนะครับ นี่นะครับถามว่าเหนื่อยไหมบอกเลยว่ามากนะครับติดแค่นี้เองติดแค่นี้เอง แต่อยู่นะครับแต่อยู่นะครับอยู่ในใจเสมอนะครับ โอเคนะครับกับ
จังหวะเกี่ยวท้องนะ
ลอกกับคันนะครับก็ตามเคยนะครับคันหมานนะครับ
พี่บอยขอ
ตามนั้น
ครับ
โอ้โหกลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้กินเบียร์นะครับ โอ้โห
ตื่นเลยแบบ
เดี๋ยววังเข้าใต้ท้องเรือ ค่อยๆปิดปิดนะลอกไปด้วยค่อยปิดเบรกไปเรื่อยๆไม่ต้องวัด
ไม่ต้องไม่ต้องวัดไม่ต้องไม่ต้องไปไปดึงสวนเก็บอย่างเดียว
ค่อยๆปิด เออ
เออเก็บอย่างเดียวพอพอพอค่อยๆเก็บไม่ต้องแน่น
รอเนี่ยวันนี้รอ เออค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเออเนี่ยเข้าแล้ว
โอ้ย ที่เยอะแยะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เออตี
อะไรวะ
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บสายเก็บสายอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องวัดสวน
เออค่อยๆเก็บ พอแล้วนะไม่ต้องปรับเบรกแล้วนะ แหมคันมันหมานเว้ย
เดี๋ยวค่อยๆเก็บ
โอ้
เร็วเออสวนเก็บอย่างเดียวเก็บสายอย่างเดียวอย่าไปวัดอย่าไปวัด
เดี๋ยวพี่เกี่ยวให้
สั่งเมาเลยเนี่ย
เอาตกลงเมาใช่ไหมเนี่ย
กูถามแค่นี้แหละมึงใส่สายลอยหรือว่าเหยื่อจิกเหยื่อจิกแล้วแอ๊กแอ๊กอะไรนะ
แอ๊กแอ๊กยืนแอ๊กก่อน
โอ้ยใช้ได้ว่ะ เออ
ไม่ใช่
กูตีว่ะ
พี่บอย ตีเสร็จแล้วทิ้งไว้เปิดด้านลอกไว้ปิดด้านลอกเฮ้ยตีปลากินปลา
เออ เออ
ไอ้เหี้ยปลาแดกเฉยไอ้สัส
กิน
ผมบอกว่าใครไม่ได้ไม่ได้ใครไม่ได้ปลาอดเบียร์เออผมผมก็ไม่ทันขาดคำเลยฮะ เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องปลากินอ่ะ
โอ้อะไรครับเนี่ย
เลยก็เนี่ยไอ้โฉมไม่นอนครับ
โอ้ยอย่างนี้แม่งไม่เข้าใต้ท้องเรือขาด
โฉมไม่นอนครับ ออกขนาดนี้ครับ สายใหญ่ด้วยสายใหญ่เหลาอ่ะ
ล่อนล่อนลอยลอยเลยนะ
สายใหญ่ เฮ้ยที่ตรงนี้แม่ง เอาไปเดี๋ยวต่อไปให้นายโยมายืนตรงนี้
มา
เข้าเลย ชอบอ่ะ เข้าตัวเต๋
ไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยอยู่ๆลอกก็วิ่ง อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยเอาเอาเอามา
โทษนะพี่พี่โอเดี๋ยวขอยึดคันหน่อยครับตีได้เล่นสบายสบาย
เดี๋ยวก่อนใหญ่มากใหญ่มากเปล่า
น้ำภาคน้ำภาค เร็วเร็วภาคเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ตอนนี้โอ้โหขาวมาเลยครับ มาแล้วครับแบนๆครับ
แบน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 
สายแดงครับเกาะหลังมาครับ โอ้โหสีขนเกาะครับ เว้ย
โอ้ย
นึกว่าอะไร
ช้อนไหม
เฮ้ยแต่ใหญ่อยู่นะ
เอาเอานั่นดีกว่าไซโลครับไซโล ไซโลครับสีขนเกาะครับไซโลครับ เข้าเข้าสวิงเรียบร้อยแล้
โอ้โหย
ว ได้เบียร์หนึ่งกระป๋องครับคือเขาต้องการแค่นั้นเลย
ผม
เขาไม่ตกเลยนะ
ผมหิวเบียร์ครับ
เขาตีเหยื่อปุ๊บก็หันหลังเขาบอกเขาบอกว่าอะไรนะปล่อยปล่อย
ปล่อยสายลอย
แอค ปล่อยสายลอย
แล้วก็ยืนแอค
เอาหยิบปลาหยิบปลาหยิบปลาโชว์โชว์
แสดงว่ามันกินตอนโรย
อ๋อได้ได้
ใช่
นะ
ได้ได้ได้ถ่ายตอนหยิบตอนตอนหยิบปลาหน่อย
ระวังมือนะตีเอามีเป็ดตัวเดียวด้วย
เอาจับหางเลยคุณ จับหัวก็พอดีอ่ะ โอ้โหไซส์ใหญ่จังเลย
นี่ฮะ ดูหน้าด้วยฮะ
ถามถามหน่อยครับว่าคุณทำยังไงถึงได้ตัวนี้มาครับ
เอ่อปล่อยสายแล้วยืนแอคครับ
คุณเจิร์กแอคคุณเจิร์ก คุณเจิร์กแอคหน่อยครับ
ผมตั้งคันไว้เฉยๆอะ
นี่ครับปล่อยสายแล้วยืนแอคครับ สูตรนี้ใช้ได้นะ
รู้ก่อน
ดูดูตัวใหญ่จริงตัวนี้น่าจะประมาณ
หนึ่งสอง
หนึ่งโลกับอีกหนึ่งขีดนะครับ ผมว่านะ
เชือกมาเลย หายไปแล้ว
นู่นนะเดือดอยู่นู่นนะไกลๆนู่นนะเห็นไหม ปลาเดือดอะ เห็นไหม โคตรไกลอะ ตีไม่ถึงว่ะ ปูนอะ ปลาเดือดครับปลาเดือด
โคตรไก่ นี่ไง เอาลืมเปิดนะ
ไม่ใช่
ใช่เนี่ย
ปลาเล็ก นู่นปลาใหญ่อยู่นู่นน่ะ ตกมันจะพักหนึ่งนะครับฝนมาครับ ในที่สุดเราก็ต้องยอมนะครับนี้สภาพอากาศแบบนี้นะครับกลับบ้านครับ กลับบ้านดิครับ รออะไรครับดูครับ ฝนมาแล้ว อ่ะไว้ไปเจอที่ฝั่งครับ ดูนะครับฝน ยอดเลย ไปยังครับ หนาวหนาวเลยแหละหนาวเลยแหละโอ้โหลมลมลม
ก็จบวันนี้แล้วครับ สนุกดีครับ เจอพายุตอนขากลับ แต่ก็กลับฝั่งแล้วก็ไม่มีฝนนะครับ ได้ปลาไปนิดหน่อยครับ พอแบ่งกันกินครับ ก็ขอบพระคุณครับที่รับชมคลิปจนจบครับ ขอบคุณมากครับ
อุ้ยปลาบินนะ ปลาบินปลาบิน
ปอเป็นปอเป็น เฮ้ยขอสองตัวพอนะ
ปลาเป็นอยู่เลยเลย
ผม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 เลือกได้ไหม
เอาเลยครับ ตามสบาย
สองตัวพอของมากนี่ขอไอ้ตีแน่เลยใช่ไหม